คือปัญหาของพี่น้องเกษตรกรก็มีความสำคัญอย่างมากครับ และถ้าเกิดกล้องแพนเข้าไปที่ห้องประชุม ผมพูดจริงๆนะครับ ผมมีความภูมิใจในพรรคก้าวไกลอย่างมาก เพราะพวกเรานั่งกันเต็ม และสมาชิกพรรคก้าวไกลเตรียมที่จะอภิปราย รวมทั้งเป็นผู้เสนอญัตตินี้ด้วยเช่นกัน เรามากันครบครับ นี่แหละครับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งประชุม คือตัวสะท้อนที่ชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับญัตติของพี่น้องเกษตรกรหรือไม่ ไม่ใช่ว่าพูด acting ในสภา ร้องห่มร้องไห้ ว่าฉันเห็นความสำคัญแล้วไม่มาประชุม แล้วอย่ามาอ้างครับว่าอยู่ในห้องมั่งประชุมที่อื่นมั่งกรรมาธิการสามัญยังไม่มี ผมเชิญนักข่าวไปดูที่ชั้น B2 ที่จอดรถได้เลย หลังเที่ยงก็กลับบ้านกันไปแล้ว มาพูดดราม่าว่าพี่น้องเกษตรกรสำคัญ แล้วทำไมไม่ตามกันมาประชุมทำไมกลับบ้านก่อน หรือทั้งหมดทั้งมวลเป็นภาพการรณรงค์เพื่อให้ได้มาเพื่อคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนเท่านั้น อีกหน่อยฝ่ายรัฐบาลจะอภิปรายอะไร สภาต้องขึ้นไหม ว่านี่เป็นเพียงการโฆษณาเท่านั้น ตกลงนี่คือการแสดง หรือการให้ความสำคัญจริงๆ แปลกไหมครับพี่น้องประชาชน แปลกไหมครับพี่น้องสื่อมวลชน ให้ความสำคัญยกไม้ยกมือจะประท้วง ขอพบขอพูด ไม่ต้องพูด โทรศัพท์ตามเพื่อนให้มาประชุมครับ และสุดท้ายก็ไม่มากันเพราะกลับบ้านกันไปแล้ว ขับรถออกไปกันหมดแล้ว สุดท้ายเป็นไงครับนับองค์ประชุม96พรรคก้าวไกล150บวกกันเข้าไปต่อให้เราทุกคนช่วยเป็นองค์ประชุมให้ก็ไม่ถึง250ดังนั้นครับพวกเราครับเห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรและเรายืนยันด้วยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ร่วมประชุมในญัตตินี้ ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้ประท้วงแต่สสของพรรคตัวเองไม่มา ดังนั้นพี่น้องประชาชนขอให้เข้าใจกันให้ถูกต้องว่าใครกันแน่ที่ใส่ใจจริงๆใครกันแน่ที่ใส่ใจเพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะครับก็ขอบพระคุณครับ